เฮ้ย เรื่องมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันนะ ตลอดห้าเดือนที่ผ่านมา ถ้าฉันไม่เลือกรับงานนี้ตั้งแต่แรก มันคงจะไม่เป็นอย่างนี้ เมื่อห้าเดือนก่อนหน้านี้ ข่าวจากพระราชวังบอกว่า ตอนนี้องค์ราชากำลังป่วยหนัก ทางสำนักราชวังจึงประกาศหาผู้กล้า เพื่อที่จะตามหาสมุนไพรปรุงเป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรื่องรางวัลตอบแทน จะได้ถึงหนึ่งร้อยเหรียญทอง ถ้าไม่ติดว่าจะต้องแบ่งสัดส่วนห้าคน ถึงจะเหลือแค่ยี่สิบเหรียญทองก็เถอะ แต่เพียงห้าเหรียญทองในอาณาจักรแห่งนี้ ก็สามารถอยู่ได้สบายจนแก่เฒ่าแล้ว เมื่อพูดถึงผู้กล้าที่ผ่านการคัดเลือกมา ไอ้หมอนี่ชื่อองศา มันเป็นเพื่อนของฉันสมัยฝึกวิชาฟันดาบ ตอนนั้นไอ้หมอนี่ถือว่า popular เลยทีเดียว ด้วยรูปร่าง หน้าตา และเชื้อตระกูลของเหล่าอัศวิน ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ว่าจะผ่านเข้ารอบมาได้ คนที่สอง สาวนักธนูนามว่าไลลา เธอคนนี้ฝีมือถือว่าดีเลยทีเดียว คงเป็นเพราะอยู่กับพ่อที่เป็นนายพรานมาตั้งแต่ยังเด็ก skill เรื่องเดินป่าและรู้จุดอ่อนของเหล่า monster จึงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเธอ คนที่สามลุงกวิน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุปูนนี้แล้วจะผ่านการคัดเลือกเข้ามาได้ยังไง แค่ได้ยินผ่านๆมาว่าลุงแกเป็นพ่อค้าและยังเป็นช่างตีเหล็กอีกด้วย ไอ้ลุงนี่มันจะสำคัญต่อปาร์ตี้นี้จริงๆเหรอ แต่คนที่ฉันสนใจที่สุดคือไอริน เพื่อนบ้านสมัยเด็กของฉัน ไม่คิดเลยว่าจะได้พบเจอกันในปาร์ตี้นี้ด้วย เราทั้งสองคนไม่ได้เจอกันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ตั้งแต่ที่เธอได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนมหาเวท ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเธอจะยังจำคำสัญญาที่ไว้ให้กับฉันได้อยู่ไหมตั้งแต่วันที่พวกเราเริ่มออกเดินทาง มาจนถึงเมืองบัณฑิต ก็เป็นระยะเวลาสองวัน พูดถึงเมืองบัณฑิต เมืองนี้เป็นเขตรอยต่อสู่ป่าใหญ่ ทำให้มีสินค้าของป่ามากมายในเมืองนี้ รวมถึงข้อมูลการเดินป่า ปาร์ตี้ของเราตกลงกันว่าจะใช้เวลาเตรียมอุปกรณ์กันที่เมืองนี้เป็นเวลาห้าวัน โดยองศาจะฝึกฝนวิชาดาบและกระบวนท่าต่างๆ ไอรินเข้าห้องสมุดเพื่อหาเวทอาคมที่แกร่งกล้าพอที่จะสู้กับปีศาจร้ายได้ คุณลุงกวินมองหาเสบียงและทำการค้าขายของภายในเมือง ถือว่าเก่งเรื่องการเทรดใช้ได้เลยนะ เรื่องเงินทองคงจะมีเยอะน่าดู ว่าแต่ยายไลลาทำไมถึงมานั่งอยู่กับฉันตรงนี้ล่ะเนี่ย เธอไม่ไปหาข้อมูลสัตว์ร้ายในป่าใหญ่หรือไง แต่เอาเข้าจริง ยายนี่ก็เป็นลูกนายพรานนี่นา หวังว่าหน้างานคงไม่พาไปหลงป่าหรอกนะ นี่ก็ผ่านมาสี่วันแล้ว อืม ไอรินหาข้อมูลไปถึงไหนแล้วนะ ว่าแต่ยายไลลายนี่ก็ตามมาอยู่ได้ แล้วแล้วไอ้หมอนั่น ไงมานั่งอยู่กับไอรินได้ มันไม่ฝึกวิชาดาบหรอกเหรอ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะ เฮ้ย ยังหน้าหม้อไม่เปลี่ยนเลยจริงๆหลังจากที่ไอรินกลับมาจากห้องสมุดพร้อมองศา เธอก็บอกกับทุกคนว่าในตำราเวทมีกระดาษอยู่หน้าหนึ่งที่ถูกฉีกออกไป มันคือส่วนผสมของน้ำยาสมุนไพรและเวทมนต์ที่จะช่วยองค์ราชาได้ ซึ่งเรื่องนี้ฉันที่เป็นนักสะกดรอยก็พอรู้เรื่องนี้อยู่ ข่าวลือเล่าต่อๆกันมาว่า ก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่นี่หนึ่งวัน ห้องสมุดแห่งนี้ถูกโจรกรรมจากหัวขโมยคนหนึ่ง ที่ถูกควบคุมด้วยมนต์ของพ่อมด และได้ทำการขโมยกระดาษแผ่นนั้นออกไป คาดว่าเป้าหมายของมันคือการชุบชีวิตปีศาจมังกรเพลิงขึ้นอีกครั้ง เฮ้ย มังกรเพลิง นิทานหลอกเด็กทั้งนั้น เรื่องหัวขโมยที่ถูกคุมร่างกายก็คงจะเป็นแค่เรื่องแต่ง ยังไงซะ ไอหัวขโมยคนนั้นยังคงไปได้ไม่ไกล เรื่องตามหาของหายแบบนี้มันของถนัดของฉันอยู่แล้ว และในที่สุด พวกเราก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง นี่คงจะเป็นการเหยียบผืนป่าใหญ่จริงๆ เอาละการผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้ว ปาร์ตี้ของพวกเราได้เผชิญหน้ากับฝูงกอบลินอยู่เกือบสองอาทิตย์ ไอ้พวกนี้ถือว่าเป็น monster กระจอก ลงมีดฉับเดียวก็พามันไปสู่ขิตได้แล้ว แต่ที่ล่าช้าเพราะจำนวนของมันมีเยอะนะสิ เฮ้ย ตะวันใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว พวกเราคงต้องตั้งแคมป์กันที่นี่แหละ ทุกคนดูเหน็ดเหนื่อยจริงๆฮะไอ้หมอนั่นได้รับบาดแผลสินะ ฮะ ก็สมน้ำหน้าแล้วล่ะ แต่เอ๊ะ ไอลินกำลังทำการ healing ให้มันอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่ นี่ฉันก็บาดเจ็บอยู่นี่ ทำไมเธอไม่มาสนใจฉันบ้างนะ แล้วยายไลลาจะมาจับมือฉันทำไมเนี่ย และ รักษาแผลเหรอ อืม จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ว่าแต่ ลุงกวินจะไม่พักเลยหรือไง อืม ที่ผ่านมาฝีมือการทำอาหารของลุงกวินก็ไม่ได้แย่นี่นา แถมยังมีแรงเหลือมาลับคมดาบให้ผู้คนในปาร์ตี้อีกด้วย ช่างเป็นคุณลุงที่ใจดีอะไรอย่างนี้ ฮะ นี่ฉันเผลอหลับไปตอนไหนกันแล้วเนี่ย ไลลานอนตากอยู่เหรอ ตายละกองไฟดับไปแล้ว ลุงกวินก็หายตัวไป เสบียงทั้งหมดก็หาย ฝูงกอบลินเอาไปงั้นเหรอ นี่พวกนายไปช่วยลุงกวินกันเถอะ เล่นเอาเหนื่อยเป็นบ้า ฝูงกอบลินตายหมดทุกตัว แต่ช่างน่าเสียดาย ที่พวกเราเข้ามาช่วยลุงกวินไว้ไม่ทัน เหลือสี่คนแล้วสินะ พวกเรายังคงเดินทางกันต่อ ไลลาเป็นคนนำทาง ตามด้วยองศาและไอริน ส่วนฉันก็คอยคุ้มกันทางด้านหลังให้ สองคนนี่ดูสนิทกันเกินไปแล้วนะ ไอรินคงจะจำเราไม่ได้จริงๆ เฮ้ยตั้งแต่ที่ลุงกวินได้เสียชีวิตไป ก็ทำเอาปาร์ตี้ของเราไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ไหนจะเรื่องอาหารเรื่องดูแลอาวุธ คมมีดที่ใช้ฟาดฟัน monster ก็บิ่นเข้าทุกที ส่วนเรื่องเงินทอง อยู่แต่ในป่านี่คงไม่ได้ใช้หรอก เอ๊ะ กลิ่นนี่ ทุกคนระวังตัว บ้าจริง มัวแต่คิดเรื่องของคนที่ตายไปแล้ว จนลืมสังเกตว่าถูกตั้งเป็นเป้าหมายของพวกมนุษย์หมาป่า พวกเราสี่คนหันหลังชนกันตั้งท่าพร้อมรับมือ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันถึงได้มาเยอะกันขนาดนี้นะ แถมยังเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย สองคนนั่นร่วมต่อสู้เข้าขาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชิ ไอ้หมอนั่นจะมาแย่งไอรินไปจากฉันงั้นเหรอ ฮะไลลา มัวแต่คิดเรื่องของคนอื่นจนลืมดูสถานการณ์ตอนนี้ไปเลย ยา ไลลา เธอเป็นยังไงบ้าง พลังเวทของไอริน ก็ไม่สามารถ healing ไลลาได้สินะ มีอะไรจะบอกฉันกันเหรอ มาบอกรักฉันก่อนตายเนี่ยนะ เธอ ถ้างั้น หลังจากนี้เธอคงไม่มีอะไรติดค้างแล้วสิ หลับให้สบายนะไลลา เหลือกันแค่สามคน ไม่มีคนนำทางซะแล้ว ฉันคงต้องใช้ skill สะกดรอยแทนไลลา เพราะตอนนี้ฉันเริ่มรับรู้ได้ว่าไอหัวขโมยที่เอากระดาษเวทไปมันอยู่ใกล้ๆนี่ เฮ้ย สองคนนั่นยังไหวกันอยู่ไหมเนี่ย แต่พอเปลี่ยนฉันเป็นคนนำทาง ก็กลายเป็นการเร่งเดินทางให้เร็วขึ้น ก็แง่ละ งั้นคงตามร่องรอยของหัวขโมยไม่ได้ขนาดนี้หรอก ยังไงซะ พวกเราก็คงต้องพักกันก่อน อ่านี่ฉันหาเสบียงมาให้แล้วนะ ไอ้หมอนั่นออกไปหาฟืนมาเพิ่มงั้นเหรอ ได้การละ นี่ไอริน เธอเธอจำฉันได้ไหม เธอทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ อ๋อ คงเป็นเพราะผ้าปิดปากนี่สินะ ฉันกิตตินไงจะจำได้ไหม เธอคือเพื่อนข้างบ้านฉันสมัยเด็กๆนะก่อนที่เธอจะย้ายไปที่โรงเรียนมหาเวทเฮ้อ ไอองศาแกมาต่อยหน้าฉันทำไมเนี่ย ไม่ให้ฉันยุ่งกับผู้หญิงของแกงั้นเหรอ แล้ว ไอรินไปเป็นผู้หญิงของแกตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อืมเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าฝืนอยู่ร่วมกันต่อไป ก็คงมองหน้ากันไม่ติดแน่ๆงั้นก็ ฝากที่เหลือด้วยละกัน ต่อให้ไอรินจะจำที่เคยสัญญาได้ก็เถอะ แต่ตอนนั้น เรามันก็แค่เด็กน้อยไร้เดียงสากันนี่นะ เอ๊ะ ไม่คิดเหมือนกันนะว่า จะมาเจอพวกหัวขโมยที่นี่ แต่เราก็ออกจากปาร์ตี้นี้แล้ว ช่างเถอะแค่กำจัดมันทิ้งแล้วก็เอากระดาษเวทแผ่นนั้นไปให้ไอรินก็พอ เนี่ยนะเหรอส่วนผสมน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ พวกสมุนไพรเองก็ขึ้นแถวนี้ด้วยนี่นา วิธีปรุงยา ต้องท่องคาถาเวทนี้ด้วยเหรอ คงจะมีแต่นักเวทที่อ่านออกสินะ เก็บไปให้ไอรินด้วยละกัน ไอองศาไม่อยู่แฮะ ไอริน นอนเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เอื้อ นี่แกไอไอองศา ที่บอกว่าฉันจะมาลวนลามไอรินนี่ นี่มันฝีมือแกเองไม่ ไม่ไม่ใช่ หรือไง แสงสว่าง นี่ฉัน ตายแล้วเหรอ ทำไม ถึงไม่เจ็บเลยสักนิด เออ องศา ไอรินนี่เธอช ช่วยฉันไว้เหรอ ข ขอบคุณนะไอริน นี่นี่เธอ จำฉันได้แล้วสินะ โชคดีจัง หลังจากนั้นไอรินก็นำส่วนผสมต่างๆทำเป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์และเริ่มไล่คาถา ฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะว่า เวทมนต์นั่นมันคืออะไร แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนสีพลังเวทของไอรินจะเปลี่ยนสีไป ฉันเอง ก็ไม่รู้หรอกว่าในกระดาษแผ่นนั้นเขียนว่าอย่างไร แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันคงไม่ให้ไอรินทำ เพื่อแลกชีวิตกับไอ้ขวดน้ำยาศักดิ์สิทธิ์บ้านี่หรอก แต่ในเมื่อย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ขวดน้ำยานี่ ก็แลกกับรางวัลหนึ่งร้อยเหรียญทองเชียวนะ